โอ้ กูถูกเยอะไอ้นางมึงมาเช็คดูเลยนาง สามตัวสองตัวบนสองตัวล่างกูถูกหมดเลยไอ้นางโอ้ยนางกูได้หลายล้านนะมึง เออ อีนางมึงมาดูนะมึงมาเช็คดูเนี่ยกูเช็คดูเนี่ย เออ นางมึงมาดูตอนนี้เร็วๆอ่ะ เนี่ยหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งกูก็ถูกอ่ะนาง โอ้เนี่ยหกศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยไอ้สี่ชุดเนี่ยนางมึงรู้ไหมกูซื้อ อ๋อกูซื้อ เยอะเลยเยอะนี่หกหกหนึ่งหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เนี่ยกูซื้อเยอะมากนางมึงดูเนี่ย โอ้ยนางเอ้ย นางอ่ะกูถูกอ่ะเอ้ยนี่กูทำไมกูไม่ใส่เก้าลงไปอะถ้ากูใส่เก้ากูถูกเลยนะเนี่ยเนี่ย เออกูไปเอาสองใส่ทำผีอะไรวะ อ๋อเนี่ยเก้านะไม่ไม่เอาขึ้นใส่เนาะ ว้ายนางอ่ะกูเฮ้ยนางกูถูกเยอะอ่ะเออ เอ้ยนางอ่ะมึงดูเนี่ยโอ้ย โอ้ยกูนางมึงรู้ไหมกูวิ่งเนี่ยสองตัวเนี่ยหกเนี่ยกูเน้นบนล่างไงไหมเนี่ย กูเน้นบนล่างเอาหกเนาะนางมึงดูนี่ โอ้ เนี่ยนางมึงเห็นไหม เนี่ยป้าเน้นหกบนล่างนะคะหกชนสูตรป้าค่ะ มาบนล่างมาบนหนอมาบนมาบนมานั่นไง เนี่ยกูซื้อเนี่ยกูวิ่งอ่ะนางอืม ทั้งวิ่งทั้งลูดทั้งสองตัวสามตัวไอ้นางเอ้ยกูถูกสะบั้นหันแหลกเลยมึง ว้าย ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน น้องๆถูกกันไหมมากรีดหน่อยป้าวันบอกแล้วมันจะกินเราได้ถึงสามงวดเหรอใช่ไหมงวดที่สามเราเอาคืนกันใช่ไหมน้องๆมาช่วยป้าวันกรีดหน่อยป้าวันดีใจมากค่ะ ป้าวันถูกสามตัวนี่ด้วยนี่หกชุดนี่ อ๋อป้าวันซื้อชุดหมดเลยนี่ อ๋อซื้อชุดแล้วก็โต๊ด ตรงป้าวันไม่ได้ซื้อป้าวันซื้อชุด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 หมดเพราะมันมีแค่หกชุดใช่ไหมแล้วป้าวันก็โต๊ด อ๋อลูกเก้าเก้าแสดงว่าเก้าเราเนี่ยหลักร้อยงวดนี้นะเก้าหลุดเนาะเก้าหลุดดับร้อยเก้าหลุดมาอยู่หลักร้อยเนาะเก้าหลุดอืมป้าวันเป็นเน้นหกหมดเลย เนี่ยเห็นไหมป้าวันเป็นเน้นหกอะไม่งั้นเนาะเอาเก้าใส่หกโอ้โหตรงๆนะเนาะ อ้อ โอ้ยป้าวันเหนื่อย หกเจ็ดศูนย์เนาะไปออกลอตเตอรี่ข้างหน้าเนาะเสียดายเนาะ โอ้โห โหป้าวันได้น้องๆเอ้ยเนี่ย ป้าวันซื้อบนล่างหมดเลยนะ อุ้ยสี่ชุดเนี่ยป้าวันเน้นเน้นเน้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมบนล่างป้าวันก็บอกแล้วให้ไปบนล่างนะเพราะเลขมันไม่เยอะเนาะ เนี่ยป้าวันก็เน้นไปบนล่างเห็นไหม เนี่ยป้าวันเคยบอกน้องๆแล้วว่าเออ ซื้อตรงนี้ไม่ต้องเอาก็ได้ให้เอาตรงนี้เพราะว่ามันเป็นชุดตัดเด่นของป้าวันแล้วเนาะอันนี้ถ้าบนล่างก็ได้เจ็ดหนึ่งเห็นไหมตรงๆอันนี้อันนี้กลับหน่อยเนาะมันออกเลยเก้าศูนย์หกใช่ไหม เออเนี่ยก็แค่แปดชุดเนาะบนล่างอืม โอ้โหป้าวัน โอ้ยป้าวันดีใจมากอะ่ะ โคตรดีใจเลยอ่ะเนี่ยดูด่ะเน้นเน้นเลยอ่ะสี่ชุดอ่ะบนล่างอ่ะนี่ก็เน้นเน้นเลยอ่ะดูด่ะ โอ้ยป้าวัน โอ้ยป้าวันจะเป็นลม เนี่ยเห็นไหมเลขป้าวันเข้าหมดเลยเลขวิ่งอ่ะเห็นไหมน้องๆน้องๆวิ่งเก้าก็ได้วิ่งเจ็ดก็ได้วิ่งหกก็ได้วิ่งเจ็ดก็ได้เขาส่งมาให้อีกเลขมาเลซองที่สองเนาะเลขมาเลซองที่สอง เลขมาเลซองที่สอง ส่งมาให้เนี่ยมาเลซองที่สองส่งเจ็ดมาป้าวัน เอ๊ะสองจิตสองใจป้าวันว่าจะเอาหนึ่งหรือเอาศูนย์ใส่ดีวะเพราะว่า อ่าชุดบนล่างนะป้าวันใส่ให้แล้วเนาะศูนย์นะเนาะมันมีศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วเนาะป้าวันก็เออเน้นนี่ถ้าป้าวันเอาหนึ่งเข้าใส่อะเนาะโอ้โหเน้นเน้นอีกแล้วเนาะ โอ้ยป้าวันจะเป็นลมโอ้ยนี่ถ้ามันออกไอ้นี่ถ้ามันมาไอ้นี่นะน้องๆเอ้ยป้าวันอืม อุ้ยถ้ามันมาตรงๆนะน้องๆเอ้ยผมว่ามันจะไป โอ้ป้าวันวิ่งนะ สองงวดอะป้าวันหมดไปหกโดนป้าวันโดนกินใช่ไหม งวดแรกนั้นป้าวันโดนไปสองแสนกว่าเนาะ พอมางวดที่สองนั้นป้าวันโดนเข้าไปเกือบหกแสนอะเหลือไม่เท่าไหร่หกแสนเนาะงวดนี้ป้าวันถูกอะห้าหกห้าหกล้านได้อะ อืมห้าหกล้าน เนี่ยสี่ชุดนี้นะป้าวันเน้นนะสี่ชุดเนี่ย เนี่ย เนี่ยสี่ชุดป้าวันให้ดูในสมุดใหญ่ว่าป้าวันเน้นของป้าวันนี่ ในสมุดใหญ่ป้าวันป้าวันไปเขียนไว้ตรงไหนแล้ววะ ป้าวันเขียนไว้ต้องไม่รู้กี่ที่อยู่ในสมุดใหญ่อะ ป้าวันเทียบเลขป้าวันเทียบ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 เนาะ ไหนแล้วว่าป้าวันเขียนเออนี่ไง เนี่ยน้องๆเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยดูป้าวันนี้ ป้าวันอัดนะโอ้โหป้าวันอัดมากเลยนี่สี่ชุดนี่ อืมเพราะว่าชุดชุดที่หนึ่งนั้นป้าวันทำได้เจ็ดหกใช่ไหมได้เจ็ดหกแล้วอีกชุดมันได้เจ็ดแปดใช่ไหมแล้วก็อีกชุดของป้าวันได้หนึ่งกับศูนย์แล้วป้าวันก็ไล่เทียบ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 หมดป้าวันได้หนึ่งกับศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดแล้วก็พอมาเทียบเทียบอีกทีป้าวันได้หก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 แล้วก็เก้าใช่ไหม โอ้ ป้าวันน่ะมึงมาแน่นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นี่ก็หกเห็นไหม ฮะหกนี่ชนหกนี่เห็นไหม ป้าวันคิดแล้วว่าหกนี้ต้องขึ้นบนแต่ทีนี้ป้าวันดันเอาไปไว้ล่างเนาะสลับซับซ้อนกันหมด เนี่ยเห็นไหม โอ้ป้าวันได้หกแล้วเลขปักหลักอันนี้อันนี้อันนี้เป็นสูตรปักหลักป้าวันเห็นแปดศูนย์หนึ่งเห็นไหมป้าวันเทียบแล้วป้าวันได้ศูนย์กับหนึ่งเห็นไหมแปดป้าวันดับเห็นไหมอืม แปดป้าวันดับดับสนิทเลยล่ะแปดนะ แปดเอ้ยห้าเอ้ยพวกนี้ดับสนิทเลย โอ้ป้าวันดีใจมากอะน้องๆโคตรดีใจเลยอะ โอ้ป้าวันโคตรโคตรเลยน้องๆเอ้ย ป้าวันดีใจจนป้าวันไม่รู้จะพูดป้าวันพูดไม่ออกแล้วอะลิ้นกลมลิ้นไก่พันกันหมด โอ้ เนี่ยเห็นไหมป้าวันเห็นแล้วนี่เจ็ดนี่ ปอเนี่ยนี่นี่ชุดแผงล็อกป้าวันเนาะเจ็ดนี่อ่าป้าวันคิดว่า มันเด่นเจ็ดตัวเดียวเห็นไหมมันทะแยงลงมาเป็นหกป้าวันมันมันต้องมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแน่เลยเนี่ยเห็นไหมแล้วมันมาชนนี่ใช่ไหมแล้วเจ็ดมันก็มาชนนี่เห็นไหมอ่าแล้วก็ศูนย์เนี่ยมันมาตรงกลางศูนย์ชนศูนย์ชนเห็นไหมชนเห็นไหม ชน ป้าวันจับใส่หกบังเนาะแล้วชุดพระเอกเราอะเนาะชุดพระเอกเราได้อะไรอะชุดพระเอกเราได้หกหก หกศูนย์หนึ่งเนาะอืมแล้วเลขเด่นประวันนั้นได้เจ็ดหกเนาะแล้วก็อีกชุดหนึ่งมันได้แปดอ่าเจ็ดแปดเนาะป้าวันก็จับใส่เลยป้าวันตัดออกมาศูนย์ศูนย์กับไอ้นี่ใช่ไหมศูนย์กับหนึ่งใช่ไหมป้าวันตัดออกมาและนี่เห็นไหมของเราก็ได้อะไรอ่ะเนี่ย ที่มาหนึ่งตัวนี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมที่มาหนึ่งตัวเนี่ยเห็นไหมมันก็ได้ศูนย์เห็นไหมมันดับสองเห็นไหมเลขประวันดับสองดับแปดเห็นไหม อ่าอันอันอันนี้อ่าปักสิบปักหลักสิบนะ เออโอ้โหป้าวันโคตรดีใจเลยอ่ะ ป้าวันพูดไม่ออกเลยน้องๆคนไหนถูกคอมเมนต์มาบอกป้าวันหน่อยถูกกันไหมน้องๆในกลุ่มนะคะไม่ใช่น้องๆหน้าช่องนะอันนี้เป็นเลขในกลุ่มนะคะอันนี้เป็นเลขในกลุ่มค่ะอ่าป้าวันจะบอกเลยให้ เดี๋ยว เลขหน้าช่องก็ถูกนะแต่ว่าโอ้โหโดน เอฟ ซี ถล่มเละเลย เอฟ ซี ถล่มป้าวันเละตุ้มเป๊ะเลย เห็นไหมเนี่ยหลักร้อยที่ป้าวันเอาไปลงหน้าช่องมาสามตัวเลยเห็นไหม เข้าสามตัวเลยน้องๆที่อยู่หน้าช่องอะนะป้าวันขอแจ้งก่อนนะเพราะว่า เอฟ ซี ป้าวันเนี่ย คือเขาขอร้องแล้วเขาขอป้าวันมาแล้วเนาะเขาไม่ให้เอาหลักร้อยในกลุ่มเนี่ยมาลงหน้าช่องแล้วนะคะงวดหน้านี่คือป้าวันจะไม่ลงให้นะคะหลักร้อยป้าวันขอแจ้งให้ทราบนะคะถ้าน้องๆอยากได้ก็เข้ามาในกลุ่มค่ะป้าวันจะไม่เอาหลักร้อยในกลุ่มมาลงละเพราะว่าอันนี้มันเป็นหลักร้อยในกลุ่มของป้าวันนั้น เป็นหลักร้อยในกลุ่มเนาะ น้องๆเข้าใจประวันด้วยเนาะอืมเนี่ยน้องๆหน้ากลุ่มก็ได้ตรงๆเลยเห็นไหมเนี่ยหกศูนย์ศูนย์หกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสามตัวตรงเป๊ะเลยเห็นไหม เออเก้าศูนย์หกเห็นไหมหลักร้อยประวันเนี่ยถ้ามาสามตัวก็จะมาตรงเลยถ้ามาสองตัวก็จะมาตรงเลยเห็นไหมไม่ต้องกลับอะไรเลยเห็นไหม เออเนาะหลักร้อยประวัน ก็ยังไงประวันก็แจ้งให้ทราบเนาะประวันก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่าประวันเนี่ยเหมือนน้องๆเขาเข้ามาในกลุ่มเนาะเขาไม่อยากให้ประวันเอาเอามาลงหน้าช่องประวันก็ อ่าก็ต้องทำตามน้องๆเขาอะเพราะว่า น้องๆในกลุ่มเขาเสียเงินเข้ามาเนาะเหมือนน้องๆหน้าช่องก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าวันค่อยหาชุดอื่นลงให้เนาะ อืมแต่ถ้าน้องๆอยากได้เป๊ะปังบนล่างหรือว่าอ่าสามตัวแตกอย่างนี้ก็เข้ากลุ่มค่ะนะคะเพราะว่าป้าวันเองก็ไม่ไม่ไม่อยากให้น้องๆที่เขาอยู่ในกลุ่ม หวยซองรัฐบาลเนี่ยเสียความรู้สึกเนาะ อ่านะเพราะว่าวันงวดนี้ป้าวันก็เอามาแบ่งปันซึ่งป้าวันเองก็เอามาแบ่งปันให้น้องๆหน้าช่องเนี่ยสามงวดติดแล้วนะ สามงวดติดแล้วค่ะ นะคะงวดหน้านี่ก็คงจะงดลงหลักร้อยเนาะเพราะว่าหลักร้อยป้าวันเนี่ยมาแบบเป๊ะๆปังๆทั้งนั้นเลยเนาะ อืมนะ ก็ยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเอาค่ะน้องๆที่อยู่ในกลุ่มมาใครถูกอะคอมเมนต์มาหาป้าวันหน่อยนะดีใจเรามาดีใจด้วยกันกรี๊ดดีใจค่ะดีใจ อะค่ะน้องๆค่ะซึ่งป้าวันเองก็พอเลขออกแล้วเนาะป้าวันก็เปิดรับสมัครแล้วเอ้ย ป้าวันก็เปิดรับแล้วเนาะป้าวันเปิดรับแล้วงวดนี้ป้าวันอาจจะ ไม่ได้ลงคลิป บ่อยเพราะว่าป้าวันไม่ว่างเนาะเพราะว่าเออแขกในร้านเยอะมากสองร้านเอาไม่ทันเลยแขกมาเลยเยอะมากอืมป้าวันไม่ว่างเลยค่ะนี่ป้าวันก็ <coughs> เพิ่งเก็บร้านมาแล้วก็มานั่งลุ้นหวยกับป้านางที่บ้านน่ะนะคะ ก็โอ้โหสุดยอดน้องๆเห็นไหมเนี่ยชุดพระเอกเห็นไหมเนี่ย ศูนย์หกเนาะ เห็นไหม โอ้โห นี่เห็นไหมสิบบนป้าวันเห็นไหมมาสองตัวปังปุริเย่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมดู ชุดล่างป้าวันเห็นไหมหกศูนย์หกศูนย์มา เออเนี่ยเห็นไหมเลขป้าวันงวดนี้เลขเพื่อนกับป้าวันนี่ชนกันหกรู้ไหม อืมแล้วก็ชุดของไอ้นุ่นเนาะชุดของไอ้ มาเลเนาะซองไทยมาเลซองที่หนึ่งคือบนเขาส่งมาเจ็ดและเก้าเนาะ ส่งมาเจ็ดและเก้า เนี่ย ซองไทยมาเลซองที่หนึ่งเนาะเอาหนึ่งไปไหนแล้ววะ ซองที่หนึ่งอะไม่ได้เขียนนะ ซองที่หนึ่ง นะ เนี่ยเห็นไหม ซองที่หนึ่งส่งมาเจ็ดและเก้าเนาะซึ่งถ้าใครวิ่งตัวไหนก็ได้หมดเนาะวิ่งบนเนาะวิ่งอ๋อนี่มันล่างเนาะ ขึ้นลงล่างใช่ไหม ซึ่งมันก็ได้เนาะ <coughs> มาหมดเลย อ่าอันนี้ซองมาเลล่างเขาส่งมาที่ ที่เจ็ดและหกประวันเอามาตั้งเป็นหกและเจ็ดเนาะอืมประวันเน้นบนให้เจ็ดค่ะเน้นล่างให้หกอ่าประวันบอกแล้วประวันป้าเน้นหกบนล่างนะคะ หกชนกับสูตรป้าวันค่ะนะ โอ้โหป้าวันบอกแล้วว่ามันคงไม่กินเราไปทุกงวดอ่ะมันคงไม่กินเราทุกงวดอ่ะใช่ไหมอืมอันนี้ก็จะเป็นตารางแผงล็อกเลขเนาะตารางแผงล็อกเลข ตารางแผงล็อกเลขที่ว่า อ่าประวันก็ได้บอกนะน้องๆ <coughs> ลองเอาไปเทียบดูนะคะ น้องๆชอบห้าก็เอาแถวห้าชอบแถวหกก็เอาแถวหกชอบแถวไหนก็ให้เอาแถวนั้นเนาะเนี่ยเห็นไหมนี่ประวันคัดเฉพาะเลขเด่นมาให้นะ นี่ประวันคัดเลขเด่นมาซึ่งมันก็มาเป๊ะปังอลังการเนาะหกศูนย์ก็ได้เจ็ดเจ็ดหนึ่งก็ได้อืม ถูกไหมลูก
ไม่ถูก
โอ
ไม่ถูก้อ่ะ
ยแล้วหมอม้าก็ส่งให้ลูกดูนะหมอม้าถูกบนล่างแล้วก็เนี่ยสามตัวเห็นไหม
อืม
หมอม้าก็ส่งให้ลูกแล้วลูกไม่ได้ซื้อเหรอ
ไม่ดี
เอ้า เนี่ย
ผมไปซื้อให้รู้ ผมซื้อตัวหนึ่งผมซื้ออะไรอะไอ อะไรอะ
นี่ออกลอตเตอรี่ตรงเป๊ะเลยนะ
อืม
อืม โอ้ยถ้ามาชุดนี้นะลูกเอ้ยนี่
อืม
สามชุดนี้นะหมาม่านี่ เน้นแบบสุดๆเลย มันดันมาชุดนี้เนาะ
อืม
แต่ก็หกชุด
ผมซื้อซื้อนี้ตัวหนึ่งแล้วก็นี้ตัวหนึ่ง
มันไปหน้าซะลูกอืมเสียดายเนาะ
อ๋อ
<coughs> ดับร้อยเก้าหลุดดับร้อยหลุด หลักเก้าเนี่ย อ่าเลขร้อยหมาม่าเนี่ยมันได้หกเก้าหนึ่งใช่ไหม ดับร้อยมันได้ศูนย์กับเก้า หลักร้อยหลุดดับเก้างวดนี้ ร้อยหลุด อืมเนี่ยน้องๆเห็นไหม โอ้โหเนี่ยเห็นไหมก็แค่แปดชุดเนาะก็ไม่เยอะเราก็ได้บนล่างเนี่ยเห็นเลขติดเห็นไหม เลขติดบนเห็นไหมศูนย์หนึ่งสองเห็นไหม อ่าอันนี้ดับร้อยอันนี้หลักร้อยค่ะหลักร้อยหลักร้อยนี่โอกาสที่จะมาอ่า บนและล่างได้เป็นหลักสิบหลักหน่วยนะคะซึ่งก็มาทุกงวดเนาะก็เหมือนชุดที่ประวันเอาไปลงหน้าช่องให้ ซึ่งประวันก็เอามาจับชนกับชุดที่แม่นที่สุดอะคือมาทุกงวดค่ะหลักร้อยประวันนะคะ ก็ยังไงน้องๆหน้าช่องก็หลักร้อยประวันงวดนี้ประวันก็คงไม่ได้ลงให้เนาะประวันก็ไม่อยากมีปัญหากับ เอฟ สมาชิกในห้องประวันเนาะถ้าน้องๆอยากได้หลักร้อยก็เข้ากลุ่มค่ะ นะคะอืมประวันคงไม่เอาไปลงให้อีกแล้วเนาะก็ประวันก็จะหาชุดอื่นมาลงให้ค่ะเนี่ยสี่ชุดเนี่ยประวันโอ้โหอัด ก็ยังไงก็ขอโทษขออภัยน้องๆหน้าช่องเลยเนาะซึ่งป้าวันเองก็ให้ลาบน้องๆมาเนี่ย สามงวดแล้วอะสามงวดแล้วเนาะก็ยังไงงวดงวดต่อๆไปป้าวันก็ขออนุญาตค่ะขออนุญาตไม่ลงหลักร้อยให้นะคะ เข้าใจป้าวันเนาะอืม อืมเห็นไหมเลขวิ่งป้าวันได้หมดเลย โอ้โหป้าวัน เห็นป่ะแผงล็อกป้าวันเห็นไหมป้าวันตั้งขึ้นมา อันนี้สำหรับน้องๆในกลุ่มนะคะสำหรับน้องๆในกลุ่มเพราะหน้าช่องป้าวันไม่เอาไปออกอยู่แล้วค่ะป้าวันไม่เอาไปลงอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นชุดสุดท้ายเนาะซองที่สองเนี่ยเป็นซองสุดท้ายที่เขาส่งมาให้เนาะถ้าน้องๆลูดก็ได้เนาะ อืมป้าวันลูดหมดเลยนี่ นี่นะสองตัวนี่นะ ยิ่งมาตรงนี้มันชนกันอย่างนี้นะป้าวันลูดหนักเข้าไปอีกเลยนี่อืม ได้เยอะทั้งสองตัวสามตัวเนาะเอาค่ะน้องๆคนไหนที่ถูกป้าวันก็ดีใจด้วยเนาะป้าวันก็ขอแสดงความดีใจด้วยน้องๆคนไหนที่ไม่ถูกป้าวันก็ อ่าเสียใจด้วยเนาะก็ยังไงป้าวันคิดว่าเนาะว่าแบบไหนก็ต้องถูกกันเนาะ อืม ก็งวดนี้ก็คนเข้าน้อยค่ะเพราะไปเอาเลขหน้าช่องหมดเนาะน้องๆคนไหนที่ไม่ได้เข้ามาเนี่ย งวดนี้ก็ป้าวันก็เสียใจด้วยเพราะว่าเลขป้าวันงวดนี้ก็แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะ อืม ก็ป้าวันก็เคยบอกแล้วว่ามันคงจะไม่กินเราไปถึงสามงวดหรอกแบบไหนเนี่ยงวดที่สามเนี่ยหลุดสองงวดงวดที่สามป้าวันเอาคืนค่ะ ยังไงก็ป้าวันก็ดีใจกับน้องๆในกลุ่มนะคะ น้องๆหน้าช่องป้าวันก็ดีใจด้วยค่ะก็ถูกนะคะแต่ป้าวันก็คงจะงดลงแล้วค่ะ อ่างดเอาหลักหลักร้อยลงค่ะป้าวันก็จะเอาชุดอื่นมาลงให้ อย่างเช่นทุกครั้งอาจจะลงอ่าช่องละคลิปแค่นั้นเพราะว่าป้าวันไม่มีเวลาที่จะมาลงให้เยอะๆแล้วเนาะก็ยังไงก็ดีใจกับน้องๆในกลุ่มด้วยนะคะป้าวันก็ เจ็บคอละคิดเยอะคิดเยอะเพราะว่าคิดอยู่สองคนป้านางเนาะก็ ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ